สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับพบกับเราสองคนนะครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับแล้วก็เป้พีระยุทธนะครับในเรื่องราวของศาสตร์แขนงเรื่องราวของการชะลอวัย
สวัสดีครับสวัสดีครับอือฮึ อือฮึ
แบบภายในสู่ภายนอกในแล้วก็เรื่องราวของการ make over design รูปหน้า เรื่องราวของปัญหาความหย่อนคล้อยของโครงสร้างหน้า วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของOptimal Health นะครับ Lifestyle Optimal Health นะครับเพราะว่าทั้งเดือนเลยเดือนนี้เราคุยในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพให้มีเขาเรียกว่าประโยชน์สูงสุด
อีก อันหนึ่ง เออ สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดเพื่อให้เราดูเด็กดูอ่อนเยาว์ดูมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง
ดูหน้าแบบนี้จะได้ดูอ่อนเยาว์
โดยที่ใช้ต้นทุนต่ำที่สุด
ครับ
เราเริ่มมาตั้งแต่การกินการนอนการออกกำลัง
ครับ
นะเรื่องของอาหารเสริมโอ้โหเต็มไปหมด
ครับแล้ววันนี้เราจะเป็นเรื่องราวของความเครียด
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเครียด
ครับ
ความเครียดคือต้นเหตุที่สำคัญอันหนึ่งซึ่งหลายคนไม่รู้นะครับว่ามันก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาวทำให้
อืม อืม
Hormone แปรปรวน
อืม
ทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เกิดความแก่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บทำให้เกิดโรคเสื่อม
อืม ครับ
แล้วบางครั้งนี้นะครับต้นเหตุมันไม่ใช่มาจากอาหารการกินหรือมลพิษมลภาวะหรือสารเคมีภายนอกแต่มันเป็นมลพิษมลภาวะในจิตใจ
อืม
สมองเรานี่แหละเป็นคนผลิตความเครียดออกมา
เนี่ยแหละตัวเราเอง
ผลิตอนุมูลอิสระออกมาแล้วก็มาทำลายตัวเอง
พี่หมอก็จะบอกว่าทุกอย่างเริ่มจากตัวเราเองหมดเลย
ใช่นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเรื่องของความเครียดเนี่ยคือสิ่งหนึ่งซึ่งหลายคนไม่รู้แล้วก็มันก่อให้เกิดปัญหานะเพราะฉะนั้นความเครียดนี่นะครับไม่ใช่มีแค่สิ่งที่เรารับรู้ว่าเครียดนะเพราะพอพูดถึงความเครียดปุ๊บบางทีถามคนไข้มีความเครียดไหมเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มีเพราะเขาจะนึกถึงความเครียดที่เขารู้สึกได้
อืม อืม ครับ
นะครับความเครียดที่เขารู้สึกได้อะไรบ้าง
ก็เป็นความเครียดที่รู้สึกได้ก็คืออ้าวเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องข้างบ้านการเงินการงาน
เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องแฟนนะเรื่องลูกก็จะเป็นไปตามวัยอะนะ
เรื่องเงินรถติด มันเยอะมากมันหลายเรื่อง
วัยเด็กก็จะเครียดวัยเด็กก็มีความเครียดนะ
เครียดการบ้าน
บางทีครูหรือพ่อแม่ทำให้เขาเครียดนะพอเริ่มวัยรุ่นก็มีปัญหา
ทำการบ้านยาก เออ เอาเรื่องแฟน
บางทีเพื่อนเข้ากับเพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ยอมรับมีแฟนนะพอเริ่มโตขึ้น
อืม อืม บางทีจีบไม่ติดยังยุ่งเลย
ทำงานเรื่องมีปัญหาเรื่องเรียนนะเรียนเสร็จมีปัญหาเรื่องทำงานหางานไม่ได้ที่ทำงานกดขี่ข่มเหง
เออ อืม หัวหน้างานลูกน้องอีก
โอ้นะครับนะพอเรื่องทำงานเสร็จปุ๊บก็แต่งงานนะแต่งงานก็มีปัญหาอีก
เรื่องครอบครัวเรื่องแฟนเรื่องสามีเรื่องภรรยา
พอแต่งงานเสร็จปุ๊บมีลูกนะ
มีลูกเอาเรื่องลูกอีกลูกไปเรียนอย่างนี้อีก
มีลูกก็เครียด ไม่มีลูกก็เครียดนะ
ก็เครียด อ่า
ลูกเกิดมาปกติแต่ผิดปกติก็เครียด
อืม
ลูกเกิดมาปกติก็เครียด
นี่จะบอกว่าสิ่งที่ส่งผลเนี่ยมันก็สิ่งแวดล้อมแล้วมันก็ทำให้จิตใจของเรามันเป็นเหมือนกันนะ
เครียดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นคนที่จัดการกับความเครียดเหล่านี้ได้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญแหละนะใช้วิธีคิดใช่
อืมชนะเลิศ อืม
แต่ว่า คนหลายคนก็มีปัญหาตรงนี้นะคนบางคนไม่มีปัญหาพวกนี้เลย แต่หารู้ไม่ว่า มันมีความเครียดอีกชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นความเครียดทางร่างกายไม่ใช่ความเครียดทางจิตใจ
ครับ
แล้วส่งผลต่อสุขภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความเครียดทางจิตใจเลย
อืม
รู้ไหมความเครียดนั้นคืออะไร
อะไรฮะ
อันที่หนึ่งนอนดึกนอนดึกเนี่ยมันจะไปกระตุ้น Hormone แห่งความเครียดให้หลั่งออกมาแล้วเขานอนดึกบ่อยๆ Hormone แห่งความเครียดก็ไม่พอเขาก็จะกลายเป็นคนที่ Hormone แห่งความเครียดไม่พอใช้เป็นโรคต่อมหมวกไตล้า
อืม
นะครับนะพวกนี้ก็จะตื่นสายติดกาแฟสุขภาพทรุดโทรม
อืม
นี่แหละคือความเครียดความเครียดอันที่สอง
อืม
นะความเครียดทางจิตใจเราไม่พูดละนะเพราะเราบอกแล้วว่าจะต้องแก้ปัญหาแต่เรากำลังพูดถึงความเครียดทางร่างกายที่หลายคนไม่รู้ว่านี่คือความเครียด
ครับ อะไรอ่ะ
และก็ไม่ได้แก้ไขเมื่อกี้นอนดึกไงนี่หนึ่งความเครียดทางร่างกายจะออกมาคือไม่กินข้าวเช้า
เออแล้วนี่ เอ๊ะเกี่ยวด้วยเหรอพี่หมอ
อ้าวการไม่กินข้าวเช้าเป็นสเตรสอีกอันหนึ่งของร่างกาย
เออ
บางคนบอกว่าไม่ได้เครียดเพราะไม่หิวแล้วก็ชินแล้วก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว
ครับ อืม
แต่ร่างกายมันบอกว่ามันเครียดทุกเช้าเลยเพราะว่ามันจะเอาพลังงานที่ไหนล่ะ
อืม อืม
มันก็ต้องหลั่ง Hormone แห่งความเครียดมาเพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกินในร่างกายเอามาใช้เครียดไหมล่ะ
อืม
หลายคนไม่รู้ว่าไอ้ที่ตัวเองอ้วนนี่แหละเพราะไม่กินข้าวเช้า
อืม
เหตุผลเพราะว่าไอ้ Hormone แห่งความเครียดที่มันหลั่งออกมาตอนเช้านี่นะ มันเอาไขมันมาเผาผลาญส่วนเกินใช่ไหมแทนที่จะดีจะผอมใช่ไหม
อืม อืม
แต่ไอ้ Hormone ตัวนี้มันเอาคืนนะ
ครับ
มันก็จะคิดว่าเยเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินข้าวเช้าตลอดดังนั้นเดี๋ยวช่วงระหว่างวันแกกินเข้ามานะฉันจะเก็บเปลี่ยนเป็นไขมันให้หมดเลยคอยดูนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าฉันไม่มีเผาผลาญเดี๋ยวฉันก็เดือดร้อนอีก
อืม อืม
ดังนั้นไอ้คนกลุ่มนี้จะอ้วนง่ายขึ้นและลงยาก
น่ากลัว
ดังนั้นหลายคนไม่รู้นะว่าไอ้พฤติกรรมการไม่กินข้าวเช้าทำให้อ้วนเรื้อรังแล้วก็ลงได้ยาก
อืม
นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บนะมันจะทำให้คุณอยู่ได้ทั้งวันแล้วบางทีเนี่ยนะแทบจะไม่ค่อยหิวเลยนะเขาบอกว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุดต้องกินพอเช้ากินเยอะกลางวันก็จะอยู่ได้กลางวันก็กินรองลงมามื้อเย็นถ้าทำได้ไม่กินเลยยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลัง6 โมงเย็นไม่ต้องกินอะไรเลยนะ
อืม
ลองทำดูนะแค่เปลี่ยนการกินอาหารอย่างเงี้ยกลับหัวเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าตอนเย็นอดตอนเช้าอดอดอยากอยากกลางวันกินปกติตอนเย็นกินมโหฬารมหาศาลเนี่ยมันจะกลับหัวแล้วมันทำให้เก็บสะสมเป็นไขมันแล้วมันเก็บไขมันแบบแปลกๆด้วยนะ
อืม อืม
คือไขมันที่ฉันไม่ยอมปล่อยเผาผลาญเพราะฉันจะเก็บเอาไว้ตอนที่แกไม่ยอมกินข้าว
อืมอืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะค่อยๆเพลขึ้นทีละนิดทีละนิดอวบขึ้นทีละหน่อยอย่างไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าทำได้ทำเอาให้มันดีๆเนี่ยเอาอาหารที่มัน
อืม
คุณภาพดีนิดนึงถ้าทำได้นะ
ร้านสะดวกซื้อ
ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็มีอาหารซอง
อืม
ชงชงชงด่วนใส่น้ำผสมเลยไอ้นี้ยังโอเคหน่อยนึง
เอ๊ะแล้วมีจัดอยู่นี่ที่คลินิกอ่ะ
ใช่เป็นอาหารซองซึ่งใช้ทานมื้อเช้าจะมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่พวกนี้บางทีเขาใช้ไว้ใช้ลดน้ำหนักเอามาทานอย่างนั้นก็ยังจะดีสักกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็สำหรับคนที่เวลาเร่งรีบหรือสะดวกด่วนพวกนี้ก็อาจจะใช้อาหารกลุ่มพวกนี้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือความเครียดทางร่างกายที่หลายคนไม่รู้ว่ามันก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันนะ
อ๋อ อืม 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 อืม
นอกจากนี้แล้วอารมณ์ปี๊ดแตกสวิงขึ้นสวิงลงใช้พลังงานส่วนเกินบางคนชอบคือการได้ปี๊ดปี๊ดปี๊ดรู้สึกสบายใจไง
อืม
อันนี้ก็เป็นอีก ความเครียดอันหนึ่งซึ่งหลายคนไม่รู้ตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะต้อง ปรับเปลี่ยนด้วย
อืม
อีกอันหนึ่งการกินอาหารคุณภาพไม่ดี
ครับ
ก็คือกินพวกแป้งพวกน้ำตาลกินขึ้นไปเสร็จปุ๊บอาหารที่ผ่านการแปรรูปน้ำอัดลมน้ำหวานขนมหวานเพียวๆเลยน้ำตาลขึ้นสูงปี๊ด
อืม แล้วก็ล่วงปื๊ด
แล้วก็เก็บน้ำตาลช่วงที่ร่วงปื๊ดนั่นแหละน้ำตาลตกนั่นแหละคือความเครียดของร่างกายอีกอันหนึ่งบางคนบอกไม่เห็นเครียดเลยฉันก็ไม่เห็นรู้เรื่องเลยฉันก็กินเข้าไป
อืม ฉันไม่เป็นไร อืม
ใช่เพราะฉะนั้นหลายคนหารู้ไหมว่านี่คือความเครียดสะสมอีกชนิดหนึ่งซึ่งพร้อมจะบ่อนทำลายร่างกายถ้าเมื่อไหร่คุณมีความเครียดทางจิตใจเข้ามามันผสมผสานผสมรวมเป็นพวกเดียวกันทันที
อืม เสร็จเลย
แล้วก็ถล่มตัวคุณทันทีแล้วก็เกิดโรคแห่งความเครียดขึ้นตามมานะครับนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องของ
อืม อืมอืมอืม
Hormone แห่งความเครียดบกพร่องเนี่ยไม่ใช่ว่าไปจัดการกับไอ้ความเครียดทางจิตใจอย่างเดียวความเครียดทางร่างกายก็ต้องดูแลด้วยนะครับนะ
อืมอืม ช่วงหน้าจะมีเรื่องราวของ
เราจะคลายความเครียดยังไง
การคลายความเครียดเพราะว่าหนึ่งเวลาที่เราเครียด
ใช่
stress มากๆปุ๊บเนี่ยมันต่อมหมวกไตมันล้า
แล้วชีวิตทุกวันนี้นะมันเต็มไปด้วยความเครียดทั้งนั้นเลยนะใช่ไหม
มันเปลี้ย อืม
เพราะฉะนั้น
อย่าปล่อยให้ความเครียดมีบทบาทต่อร่างกายเรามากนักนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาผ่อนคลายความเครียดนะครับในแนวทางทฤษฎีของ Anti Aging โดยพี่หมอมาศกันดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันช่วงที่2ครับ